ขียนให้528จ้ะ
โอ้โถ
ป๊าดโธ่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับเจ้ครับ
สวัสดีเจ๊เหงียมครับผม เป็นจังไดเจ๊
เออ ได้หลายปันไดงวดที่ผ่านมา
อ่า หมานบ่
ก็ได้ซื้อไหมจ้ะ
โอ้โธ่ ให้ซื้อๆตัวสันนี่
จ้าก็ได้ซื้อเพราะว่า ไปหาซื้อลอตเตอรี่จ้านั่นแหละจ้ะ
อืม
โอ้ เอาอิสราเอลงวดที่ผ่านมานั่น สุดต้องงวดให้ตัวใดก็เจ๊
พ่อเมื่อพัน หา หา512 592จ้ะ
512 592
จ้ะ
ออก
มันไปออกสามตัวไทย
ฮะ
มันไปออกสามตัวไทยจ้ะ
ลอตเตอรี่บ่
จ้ะ
โอ้โถสามตัวท้ายลอตเตอรี่ แล้วก็52บนพร้อม ออกค่าสองบนด้วยพี่น้อง
อืม
โอ้สามตัวท้ายลอตเตอรี่
ตามตัวท้ายลอตเตอรี่ถือเครื่องสามสองตัวบน อืม
โอ้ เอาพี่น้องเนาะจำกันได้ปะลับอิสราเอล
ครับผม ให้ว่าตัดต่องวดแทงว่าเขา เลขท้ายลอตเตอรี่พร้อมเขาสองตัวบน512เข้าสองตัวบนนะครับ FC ครับ ว่าบ่ได้ซื้อบ่ที่แจ้
ก็ได้ซื้อจ้ะมิแต่บอกพี่น้องเลย โทรไปบอกก็เจ้าเลขความฝันจ้ะ
โอ้ เลขความฝันเขาบ่เก้งวดที่แล้ว
เขาอยู่จ้ะ ว่า ฝันเหนื่อยเพิ่นโทรมาเอาเลขอัน เลขคุณนายดูไปบอก
โอ้
เมื่อนั้น
เออ
ฝันไว้ หนูก็บอกว่าฝันเห็น ว่าแม่เพิ่นไอ้ ไปยืมเงินเพิ่นก็เจ้าก็เลยมาถามเอาทวงเงินคืน
อืม
เพิ่นยืมมา20 บาท
โอ้
ยืมไปได้2 ชั่วโมงก็เจ้ามาเอา25 บาทจังซี่นะ
โอ
โอ้้
เอานี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
อืม
ก็เลยเมื่อนั้นบอกว่า ย่ามันไปออกลาว
อ่ะ เออ
ว่ามันไปออกไทยวันนี้
เอาพี่น้อง25
ฝันได้25บัด ฝันขึ้นมือเลขออกนั่นกัน้
โอ
ฝันเพิ่นเขียนให้สามตัวเลยจ้ะ
โอ้
ก็เลยได้บอกตอน พี่น้อง
อ่ะ โอ้สามตัวได้ตัวได้ที่เพิ่นโอ้พอเสียดายคักแท้
อืม เออ
เพิ่นเลย เขียนให้528จ้ะ
โอ้โถ
ป๊าดโธ่
อืมโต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  สามตัวคักๆเลยตัวนี้
จ้ะ
ป้
อืม
เพิ่นเขียนให้528ตอนนี้ก็เลยอัน
า
มีพอเลขออกแล้วมีแต่คนถาม
เออ
เออ
ถือบ่ถือบ่ถือจังได๋เพิ่นบ่ได้ซื้อตอนนั้น
โอ
โอ้
คันถ้าซื้ออย่ามันบ่ออก
เอออย่ามัน แปรเจเจ
อืม
จ้ะอย่ามันบ่ออกก็เลยบอกก็กระเจ้าว่าซื้อเอาโลดเด้อ
อ่ะ
เพราะว่าซื้อมันสิบ่ออกกันค่ะ
อืม
เจ้าของใดแล้วมัน
โอ้
แปลเป็นตัวอื่นจังซี่แม่จ้ะ
ผู้ใดมาให้ก่อนครับผู้ใดมาให้ก่อน
อืม
ไอ้ ในฝันบอก
อ่ะ สามตัวนี่
ในฝันนั้น บ่รู้คือกันจ้ะแต่ว่าเพิ่นเขียนให้
โอ้
เพิ่นเขียนให้เพิ่น สุกฝันสุกคืนสุกคืนนะ
ครับผม
อืม
คืนนั้นฝันในมันก็ไปออก528เนาะเลข
ครับ
อืม
ลาว
อ่าใช่ใช่เลขลาวก็สามตัวนี่แหละ
บัดนี้ คืนที่สองมามันก็มาฝันอีกมันก็ไปออกเลขลาวอีก28นั่น
โอ
เออ
้
528แต่ว่าเพิ่น บัดคืนสุดท้ายเพิ่นยังมาเขียนให้ สามตัวอีกก็เลยว่า
อ่า
มันสิเป็นเลขลาวอีกบ่หรือจังใด
อ่ามันที่ออกซ้ำซากแท้เต้
จะฝัน
อืม
ตัวจังซี่แม่จ้ะมัน้สามคืน
โอ หอดไทยกักเลยเต้
โอ้สามคืนติดกันได้แต่เลข
จ้ะ
อืม
ตัวเดียว
โอ้
ปาดปาดปาด
ก็เลย ก็บอกไอ้ก็ แต่ว่าเลขลาวกับเขาอยู่เนาะหมู่วันที่หนึ่ง
อ่ะ
อืม
เอางวดนี้ไปได้เจ๊งวดนี้เรียกฝันไปหรือว่าอิสราเอลเข้ามาไป
เลขอิสราเอล เพิ่นให้มาสองหางจ้ะ
โอ
อ้้าวอิสราเอลพี่น้องเนาะมาหันได้สามตัวท้าย
ครับ
เนาะ แล้วก็ได้หาเก้าพุ่นละถ้าเป็นตัดเอาอ้น2552เนาะ
แมน
เพราะว่าห้า
512
512 592
เออ
อ่า
จ้ะ ตีอย่างเดียวมันบ่เป็นแปดเนาะ
เออ
อ่ะ
โอ้ยเนาะเสียดายเสียดาย
<laughs> เอาได้แค่สองตัวก็มีแห้งดอกพี่น้องเนาะขั้นผู้ใดตามเพิ่นเด้อ
อืม ครับ
เอางวดนี้ได้มาแล้วมันบ่ครับ
จ้ะ
โอ้
เพิ่นบอกให้วิ่งวิ่งศูนย์บนนะจ้ะ
โอ
โอ้วิ่งสายวิ่ง
้
แต่ว่ามันกับ
วิ่ง
เพิ่นก็บอกว่าศูนย์น่ะมันอยู่หลักหน่วย
โอ้ อืม
อืม
หลักหน่วยตัวเพิ่นก็ว่าวิ่งนั่นแหละ
อืม
อ่า
วิ่งไป เพิ่นให้560จ้ะ
โอ้
60
560แต่ว่าจากหกเป็นเก้า
อ่า
เพิ่นให้สองหางเท่านั้นแหละ
560 590
จ้ะ
โอ้
อืม
กล้วยหัวเอาเพราะว่า กลับหัวขึ้นลง
ครับผมเอาเพิ่นกลับให้โดยตรงเลยพี่น้องเด้อ
อืม
จ้ะ
อ้าวตัวเก่าตัวนี้ เนาะหลักร้อยเนาะ
อืม
50โอ้แต่ว่ารับอิสราเอลงวดนี้ให้วิ่งศูนย์มา
จ้ะ
อืม
ตัวเดียวคือ560
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นให้กลับไว้คือ590นะเจเนาะ
จ้ะ
โอ้ ต้องกลับไปละพี่น้องเนาะ6กับ9นี่สำคัญมากๆแต่ว่าศูนย์นี่อย่าทิ้งเด็ดขาด
ศูนย์นี่ศูนย์มันอยู่หลักหน่วย
ครับ
อืม
คันถ้าบ่มักหากับเก้ากับ บ่มักไอ้นี่ก็บ่มักหกก็เอาตัวอื่นใส่จังซี้นะจ๊ะ แต่ว่าอย่ามันขาดศูนย์
โอ้
อืม
ขาดศูนย์นี่ หมดสิทธิ์รวยเลยต้นนี่ เอาพี่น้องเนาะสองคู่สองหางนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ลับอิสราเอลฉบับเจ๊เหงียมครับผมเนาะ แตกมาเรื่อยๆแตกมาเรื่อยๆพี่น้อง อย่าลืมเด้อ เนาะ
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ
หาซื้อลอตเตอรี่ว่าหันกับผู้ใดซื้อไว้ก็จะได้3ตัวท้ายแล้วก็ตัดจะห่างก็จะได้2ตัวบนพร้อม เนาะก็คือ52นั่นแหละ ตรงกันงวดนี้ มีตัวใดละตรงกันว่าหัน52ทั้งสองชุด เดี๋ยวนี้ก็50ตรงกัน
50ตรงกัน
6
5 56 59
56 59
606 90
โอ้จับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เออ อยู่ในนี้ อ่า วิ่งศูนย์เม็ดเดียว
ชุดสองตัวมีบ่ครับ
พวกสองตัว สองตัวนำเพิ่นให้62จ้ะ
โอ
นั่น้
อืม
เอ้าออกแล้วออกอีกบ่ ฮะ
เออ
โอ้
มันบ่แน่เลยจ้ะ
บ่เนี่ยนี่เตี้ย หาสองกับหัวตัวออกไปเนาะ โอ้สองตัวมีชุดเดียวบ่ครับ
แต่ แต่24มาแล้วมันก็ยังงับขึ้นตัวเดียวนึง
เออ
เป็น52
สองตัว มี62เม็ดเดียว
จ้ะ
เอา62เด้อพี่น้องเด้อ เอานี่แหละคือชุด3ตัวแล้วก็2ตัวลับอิสราเอล เนาะของเจ๊เงียมเพิ่นพี่น้อง เจ๊มักตัวใดน้ำเพิ่นบ่ล่ะ มีในใจบ่
ตัวมากกับ มา90จ้ะ
โอ้มัก90
อืม
โอ้ชุดที่เพิ่นมักเอา
ชุดสองตัวคือ90
อืม อืม อืม
มักแต่สองตัวบ่เก้สามตัวบ่มักบ่
<laughs> สามตัวมันกับ590ค่ะจ้ะ
โอ
โอ้สามตัวเป็น 590
้ คือชุดนี้ ก็อย่าลืมกลับเอา9060เนาะ
อืมครับผม
อย่าลืมกลับเอาได้พี่น้องเด้อตัวเดียวกันเด้อเสียใจเด้อ เลขวันนี้ไปใส่ดิออกตัวเก่าเด้อวนเวียนอยู่ดิ เอาขั้นฝันตั้งไหนกันอย่าลืมติดต่อเด้อเจ้เด้อขั้นฝัน โค้งชุดท้ายก็ได้
ฝันได้แข็งๆยังคือเก่าได้แม่นเนาะเจ้เนาะ
จ้ะ
อ่า
สามคืนติดกันนี่ไหม
อ่า
อืม
คันถ้าฝันยำๆเดี๋ยวสิบอก
อ่า
จ้ะ
แต่ว่าหันมันกลับไปต่างประเทศหลายเนาะเพิ่นก็ได้ย่านบ่ฮอดไทย
เออ
จ้ะ
อืม เอาก็ประมาณนี้ครับผมเนาะสำหรับแนวทาง เจ๊เงียมเพิ่น
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเลยครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
คร
อ้าวสัวัสดีครับผม
บสวัสดีครับ
พี่น้อง เนาะ เอาสรุปให้พี่น้องเนาะสำหรับ แนวทางลับอิสราเอลเจ๊เหงียมครับผม560 590 2ตัว62ครับ เฮงๆปังๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ